สวัสดีค่ะพบกับช่อง Pim and Pink Channel ตอนนี้ก็อยู่ที่ Memory House นะคะ เดี๋ยวก็จะพาเพื่อนๆเข้าไปดูข้างในกันเลยค่ะ
อะไรคะ บัตรเหรอไหนดูที่ไหนดูที่หน้าตายังไงไหนดูหน่อยไหนพ่อดูหน่อยโอ้ยสวยนะบัตรสวยหวานแหววเลยไป ใบละห้าสิบบาทค่าเข้าไป เดี๋ยวไปแลกเป็นของได้ใช่ไหม อ๋อไปซื้อเป็นส่วนลดนะบัตรเป็นส่วนลดได้ไปเข้าไปดูข้างในต่อไป นี่ เข้าไปก็จะเจอบ้านเลย food cafe ไอ้ food coffee food ไปเข้าไปในบ้านนะ อ๋อนี่เป็นอะไร อ๋อมีเช่าชุดที่นี่เขามีเช่าชุดด้วย เออชุดเกาหลี แต่น้องพิมพ์น้องพิมพ์ใส่ไม่ได้ ชุดชุดมันชุดใหญ่ ชุดผู้ใหญ่เลยชุดเด็ก
เช่าเช่าเช่าชุดฮันบก
เออต้องแม่ต้องแม่กับน้าอ้อมใส่
แม่เหมือน
ต้องแม่กับน้าอ้อม
น่าจะไม่เข้านะ
โอ้ดูข้างในครับ สวยอะ ร่มรื่นร่มรื่นร่มรื่นดูดีอะ อ๋อ ตรงนี้มีของให้ กินเนาะจะกินอีกเหรอ
เดินดูบรรยากาศก่อนไหม
อ๋อ ต้องสั่งน้ำก่อนใช่ไหม เพราะเรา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 บัตรเราได้ส่วนลดนี่ใช่ไหมบัตรเขาบอกว่าเขาให้ส่วนลดนี่ ลดห้าสิบบาทเออเดี๋ยวเราออกมาเดี๋ยวเราไปเดินดูก่อนมีอะไรแล้วเดี๋ยวเราเข้ามา อ๋อตรงนี้มุมถ่ายรูปหมี เออมุมนี้น่ารักมุมนี้น่ารักมุมถ่ายรูปหมี อ่าเดี๋ยวเราไปเดินเดินดูให้ทั่วแล้วเดี๋ยวเรามาถ่ายรูปวู้
เดี๋ยวไปแล้วไปแล้ว
อุ้ยอุ้ยสวยจังเลยตรงนี้กระเช้าสวยมากเลย
มี
อ๋อตรงนี้มีมีโซนให้ระบายสีด้วย ตรงนี้เขาให้ให้สร้างสร้างผลงานศิลปะนะตรงนี้ อือหืออ๋อน้องน้องจะขึ้นแล้วแม่ น้องจะขึ้นแล้ว อ่าขึ้นไปนั่งดิขึ้นไปนั่งดูดิ ขึ้นดิ อ่าขึ้นนั่งเลย อ่าขึ้นนั่งเลยอึ๊บหนึ่ง ชึบอ่า อ่า สวยมากเลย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  โอ้ สุดยอดเลยครับสุดยอดเลยครับสุดยอดเลย
น่ารักจริงด้วย
นี่
So cute now.
โอ้ โอเคครับสวยมากเลย ลงไงนี่น้องบอกลงไงนี่ขึ้นได้แต่ลงไม่ได้ครับ
เขาถึงแล้ว
โอเคไปเดินดูต่อ
ป้อมเต้มาป้อมเต้ไหม
เฮ้ยเดี๋ยวตรงนี้เขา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 คงจะมีให้วาดนะแต่ไม่รู้ตอนนี้เขายังไม่ถึงเวลาหรือเปล่า
นั่นหรือเปล่า
ยังน่าจะยังไม่ถึงเวลานี้เขามีเสื้อให้ใส่ด้วยกันเปื้อน นี่ ไปเดี๋ยวเดินดูให้ทั่ว โอ้
น้องไปละ
สวยอะบรรยากาศก็สวยมากเลยที่นี่ อือหือ
มาดูนะว่าพาไปดูบ้าน บ้านอะไรนะ
โอ้ยนี่คืออะไรอะตรงนี้เขาทำอะไรอะ มุมถ่ายภาพ มุมถ่ายรูปน้าอ้อมนั่งแล้วครับ จัดแล้วครับ <laughs> จัดแล้ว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 
ก็มา จ้างภาพนะ
จัดแล้วครับ จัดท่าแล้ว <laughs> โอ้ยมีอะไรอยู่ข้างในบ้านด้วยนะ โอ้ ว้าว
เออน่ารักน่ารัก
น่ารักดีอ่ะ โอเคครับเดี๋ยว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 ให้เขาถ่ายรูปกันก่อนนะครับ ให้เด็กๆถ่ายรูปกันก่อนนะครับ
มุมนี้ไม่ได้ มุมนี้ไม่ได้
ว้าว
อ่า
โอเค ตรงนี้จะเป็นโซน Coffee Tea อันนี้เป็นอาคาร Coffee Tea Memory House นะครับ ตรงนี้ Memory House สวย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  very good very good เลยดีๆครับ งดงามงดงามงดงาม
คนไม่รู้แต่แสงสวยมาก
ผมไม่รู้แต่แสงสวยมาก แม่บอกคนไม่รู้แต่แสงสวยมาก อุ้ยตรงนี้เป็น เป็นป่าไม้สี มาดูเร็ว มาดูต้นไม้สีเร็ว ขึ้นมาเร็ว อืม ตรงนี้เป็นโซนต้นไม้สี อุ้ย ทำไมต้นไม้เป็นใบอย่างนี้อ่ะอ๋อมีมีม้าหมุนอยู่ตรงนั้นด้วย มีม้าหมุนด้วยอ่ะ นี่ เป็นโซนไม้สีครับ อ๋อมันอยู่ติดนี่เลยครับ อ่างเก็บน้ำเขาเต่า สวยเลยนะครับ นี่ ตรงนี้เป็นมีม้าหมุนอยู่ตรงกลางด้วยนะ อ่าห้าสิบบาทมั้งค่าม้าหมุน บัตรม้าหมุนห้าสิบบาท อ๋อ อย่างนี้ครับ สวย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  ที่นี่สวยมาก โอ้ยมุมถ่ายรูปเยอะมากเลยครับทุกคน ตรงนี้ก็เป็นมุมถ่ายรูปเหมือนกัน นี่ ตรงนี้ก็เป็นมามุมถ่ายรูปอีกมุมหนึ่งเนาะ นี่สวยครับ อ๋อ อ่า เราได้บัตรม้าหมุนมาแล้วครับสองใบ ใบละห้าสิบบาทนะครับ อ่ะ เดี๋ยวให้น้องพิมพ์เล่นกันเลย ไปเลยครับ อ่าฮะ อยู่ไหนนะเด็กๆพิมพ์กับเพลง อ่ะเด็กๆขาไปเล่นม้าหมุนได้แล้วค่ะ แล้วม้าหมุนมาแล้วม้าหมุนมาแล้ว มาเลยมาเลยมาเลย อ่า ไปไปขึ้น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 มาหมุนเลยขึ้นมาหมุน ไป ไปครับ
พี่พิมพี่พิมจูงน้องด้วยลูก
ไป ไปขึ้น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 เลยขึ้นเลยไปเลือกม้าหมุนเลยไป ครับ ไปเลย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 เอาแม่ขึ้นไปคุมเด็กด้วยครับไป โอ้แม่หมวกหล่นแม่หมวกหล่น แม่ผมเอาหมวกค่ะมาเอาหมวกไปด้วยค่ะเกม หมวกหล่นเลยครับลมแรง เดี๋ยวเราจะหมุนแล้วเดี๋ยวเราจะหมุนแล้วเดี๋ยวเราจะหมุนแล้ว มาหมุนเตรียมออกเดินทางแล้วครับทุกคน
แม่หนูขอ
Three, two, one. เออไปแล้ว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  มาหมุนหมุนแล้ว นี่ครับ โอ้มาหมุนหมุนใหญ่เลย ว้าว สุดยอดเลยครับนี่ เอาละครับหมุนใหญ่เลยมาหมุนเรา อ่าน้องน้องพิมพ์ขอเปลี่ยนครับจากรถรถเจ้าหญิงไม่เอาแล้วครับ เปลี่ยนไปขี่ม้านะ <laughs> เปลี่ยนไปขี่ม้าเรียบร้อยแล้วนี่มาแล้วโบกมือหน่อยโบกมือหน่อยเลย ม้าหมุนเจ้าหญิง อ่าหมุนไปครับน่าจะประมาณสามนาทีนะคิดว่านะสามนาทีห้าสิบบาทนะ น่าจะประมาณนั้นครับทุกคนก็ไม่ได้ถามเขาเหมือนกันพี่เขาเหมือนกันว่าประมาณเท่าไหร่ เออ <laughs> อ่าเราก็จะหมุนอยู่กลางป่านะครับ <laughs> เดี๋ยวพาเดินมาดูเรื่อยๆนะครับนี่มาหมุนก็หมุนกันไปแล้วก็พาเดินไปเรื่อยๆนี่เป็นจุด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 เขาเป็นจุดยืนถ่ายรูปแต่ละจุดนะครับนี่ครับมี mark ให้ลง นี่เราก็มา mark นี้มั่ง ว้าว mark นี้หมุนหมุนไปทางนู้นครับ <laughs> อันนี้ก็จะเห็นเขาเต่านะครับ กับอ่างเก็บน้ำเขาเต่าเลยฝั่งนี้ มาหมุนแล้วก็จะหมุนไปเรื่อยๆสวยครับสวยสวย วิวใช้ได้เลยครับวิวธรรมชาติมาก สวยงามวิว โอเคครับ โอ้แต่ชอบบรรยากาศมุมนี้มากครับเขาเต่า อ่างเก็บน้ำเรา สุดยอด อ้าว หยุดแล้วครับทุกคน <laughs> อ่ะเด็กๆลงมาครับ อ่ะเด็กๆลงมาได้เลย อ่าพี่พิมพ์ลงมาแล้วอ่ะปิดปิดท้ายครับน้องพิง
มียาดมไหม
<laughs>
แม่เริ่มขอยาดมแล้ว
มาลงมาเลย ไป โอเคครับ
แม่เริ่มขาสั่นค่ะทุกคน
เนี่ย <laughs> โอเค ครับมุมนี้นะครับจะเป็นเขาเต่า เราเดินมาให้ดูใกล้ๆกันชัดๆนิดนึงนะครับนี่เขาเต่าตรงนี้มีคาเฟ่ที่นะครับ มีคาเฟ่ที่หนึ่ง อ่านี่ในฝั่งบริเวณคาเฟ่ที่เราอยู่นะครับ Memory House นะครับ นี่ มุมนี้จะเห็นทั้งหมดเลยของตัว คาเฟ่ที่เราอยู่ณตอนนี้นะครับนี่ สวยเขาจัดสวยเขาจัดสวย มีจุดถ่ายรูปหลายจุดครับที่นี่ จุดถ่ายรูปเยอะเลย นี่ ตอนนี้เด็กๆเข้าไปหลบในบ้านก่อนเพราะร้อนมากนะครับ นี่ครับตรงนี้ก็เป็นจุดถ่ายรูปของเขาเหมือนกัน โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปหาเด็กๆกันนะครับเด็กๆอยู่ในบ้านหลังนี้ ไปไปเลย อ่ะ ป้ายเราเรียกแล้วนะครับเดี๋ยวไปเอาของครับ ไปดูเลยมีของอะไรบ้างไป เราสั่งไว้เรียบร้อยแล้วของไปดูเลยครับ อืม นี่ครับเมนูที่เราสั่งไว้ เพียบ มีหมี่ชมพูด้วย ว้าวสวย โอ้สุดยอดเลย สวยสวยสวย โอ้ยทำสวยมากเลยฮะ มันคืออะไรมันคือวุ้นนะฮะ อ๋อมันคือวุ้น มันคือหมีวุ้นนะครับไม่ใช่หมีเนย หมีวุ้นหมีวุ้นเอ่อ โอเค อันนี้ก็ของเราใช่ไหม อันนี้ของเราโอเคไปเราถือกลับกันแล้วครับได้ ไปเลยครับกลับได้ ไปเด็กๆรอตัวนี้กันอยู่เนาะไป ไปเลยครับ โอ้ยของเขาทำสวยมากเลยอ่ะเป็นหมีอ่ะ เดี๋ยวเด็กๆเห็นต้องตกใจแน่เลยครับทุกคน เพราะมันสวยจนไม่น่ากินเลย น่าเก็บไว้มากกว่า อ่า อ่า ไป เอาละครับเราเปิดบ้านแล้วครับ มาแล้ว มีเฟรนช์ฟรายของโปรดเด็กๆด้วย
อันนี้อะไรอ่ะ ไอติม
นี่ มีหมีเนยไอ้ยหมีวุ้นไม่ใช่หมีเนย <laughs> หมีวุ้น
ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน
ว้าว
ขอโทษขอโทษเดี๋ยวกดออกก่อน
น่ากินไหมน่ากินไหมน้ำหม่ำไหม น้ำหม่ำไหม อ่ะลงมือกันแล้วครับเด็กๆอันนี้แหว่งเรียบร้อยไปแล้วครับฝีมือใคร ฝีมือใครโอ้โหพี่พิมพ์กินเค้กชิ้นใหญ่เลยอะแปลว่าอร่อยจริงเพราะปกติพี่พิมพ์ไม่ค่อยกินเค้กนะ
เขียวอ่ะ
โอ
เออนี่กินไม่ได้เนาะ
้
กินสีเขียว
นี่หลอด
<laughs> โอ้กินกันใหญ่เลย
ทุกอย่างนะอันนี้หลอด
อ๋อกินได้เลยกินได้เลย
เป็นสีเขียวหนู
อ๋อสีเขียว
สีเขียวอ่ะ
เหรอ โอเค
สีเขียวหนูชอบสีเขียว
โอเคจัดไป
พี่อยากกินสีเขียว
เดี๋ยวนะวันนี้จะได้กินไหม
<laughs>
คือตลก วันนี้จะได้กินไหมคะ
อ่าแล้วครับ เล็มแล้วครับเด็กเริ่มเริ่มเซาะหาสีเขียวอ่ะตัดตัดสีส้มออกก่อนตัดสีส้มออกก่อนเอาสีส้มออกก่อนอ่ะให้ให้น้าป้อมเอาสีส้มขึ้นก่อนน้องพิงน้องพิงรอก่อนค่ะอ่ะ อ่ะแล้วตัดสีส้มออกแม่อ่าน้าป้อมตัดสีส้มออก
คือ
โอเค
ไม่
อ่ะสีเขียวอ่ะกินสีเขียวได้
ไม่คือแข่งกีฬาสีกันใช่ไหม
<laughs> แข่งกีฬาสี
มีการแยกสีกันนิดหน่อยแข่ง
แยกสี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  อ่ะ อ่ะ ของมีแต่น่ากินนะไอ
แล้วก็กินขาหมีเลย
เอา เอาน้าป้อมจัดขาหมีแล้วเหรอ
ข้าหมีเลย
เอาขาแหว่งไปแล้วอะ โอ้ย โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวขอหม่ำก่อนแต่แต่น้ำเขาอร่อยน้ำเขาอร่อยน้ำอร่อยน้ำอร่อยครับ
กินได้มันเป็น
อ่ะโอเคครับ
ตอนนี้เราต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ อย่าลืมกดไลค์ อย่าลืมกดแชร์ กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย